เปิดกล่องขนมถ้วยกันจ้าเพื่อนๆจ้า ขนมถ้วยมี 20 บาทนะจ้า มาเปิดกล่องขนมถ้วยกันเห็นแย้มๆอยู่ <laughs> เห็นแย้มๆอยู่แล้ว เห็นแย้มๆอยู่แล้ว ซื้อมากล่องละ 20 บาท มาเรามาเปิดมันพร้อมกันเลย มาชิมพร้อมๆกัน เขาบอกว่าถ้วยใบเตย <laughs> นี่ขนมถ้วยใบเตยหน้าตาจะเป็นแบบนี้ มันแตกไหมมัน <laughs> ทานพร้อมๆกันเลยมา ขนมถ้วยน่าจะทำมาจากแป้งข้าวเหนียวนะคะเพื่อนๆ ขนมถ้วยน่าจะทำมาจากแป้งข้าวเหนียวนะจ๊ะ ขนมถ้วย ขนมถ้วยจ้า พาเพื่อนๆทานขนมถ้วยด้วยกันจะ 20 บาท หน้าตาจะเป็นแบบนี้ค่ะ คุณยายทำมาขายนะคะ คุณยายทำมาขายหารายได้ มานั่งขายที่ตลาดนัดจ้า ให้คุณยายกลับบ้านเร็วเพราะว่าฝนตกด้วย เพราะว่าฝนตกด้วย <laughs> กล่องละ 20 บาท ขนมถ้วย ขนมถ้วยใบเตยจ้ะ แต่ว่าจะทานให้ดูนะจ๊ะ ถ้าใส่ถ้วยตะไลนะ ถ้วยตะไลก็จะออกเป็นสีฟ้านะ วงกลมเล็กๆ ถ้วยตะไลนะคะ ลักษณะถ้วยตะไล ใครเคยเห็นถ้วยตะไลบ้าง บ้านแม่เต็มเลย สีขาวก็มีถ้วยฟงถ้วยฟูนะ แม่เขาก็ทำขนมหม้อแกงถ้วยฟูขายด้วย ถ้าซื้อ Shopee น่าจะตกประมาณ 5 บาทนะ ถ้วยละ 5 บาท Shopee เขาก็มีขายนะ ถ้วยตะไลนะคะ 36 ใบประมาณ 150 บาทเนาะ Shopee ก็ลองไป search ดูหาดูนะ ถ้วยตะไลทำขนมถ้วยกันนะคะ แต่นี่ว่าซื้อมานะจ๊ะ 20 บาทจ้า เดี๋ยวจะมาชิมให้ดูนะจ๊ะ เอามาชิมอันแรกเลยนี่ ขนมถ้วยจ้า คำแรกใส่ปาก มันไม่หวาน หอมกลิ่น หอมกลิ่นใบเตย อร่อย แป้งข้าวเหนียวนุ่มๆ แป้งเหนียวนุ่มๆ นะคะเพื่อนๆ สีเขียวก็เป็นใบเตยนะคะ หน้าขนมก็จะเป็นกะทินะคะ กะทิก็ประมาณครึ่งถ้วยนะ1บวก1บวกครึ่งถ้วยเข้าไปนะ1ถ้วยกับอีกครึ่งถ้วยว่างั้นเถอะ <coughs> หน้ากะทิแล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะ แต่ว่าซื้อมา20 บาทหมดนี่ก็มีทั้งหมดกินไปแล้ว1นะคะ 2 3 กินไปแล้ว1นะ 2 3 4 5 6 7 คู่น้องมดมาแล้ว 7 แล้วก็ กินไปแล้ว1นะ เอานับใหม่นับใหม่1กินไปแล้วใส่ปากไปแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ข้างบน11ข้างบนนี่นะคะ11ข้างบนนี่ 2 13 14 15 16 17 17ถ้วยเยอะมากเลยค่ะ จัดว่าเป็นขนมถ้วยที่เยอะมากที่สุดในโลกเลย <laughs> ทานไปแล้ว1นะก็จะใส่ปากอีก1นะจ๊ะ คำนี้สำหรับเพื่อนๆจ้า อร่อยอร่อยทานเลย เสียงอะไรอะ เสียงกบร้องเหรอ นอกบ้านฝนกำลังตก ใช่แป้งข้าวเจ้านะคะ ขนมถ้วยทำจากแป้งข้าวเจ้า น้ำตาลทรายเกลือป่นนะคะ คนให้เข้ากัน จากนั้นก็เทหัวกะทิลงไป คนให้น้ำตาลและแป้งละลายเข้ากันค่ะ แล้วก็ตักใส่ กะทิหยอดใส่ถ้วยตะไลนะคะเพื่อนๆ ถ้าสูตรมันก็มีหลายสูตรเนาะ ก็จะเป็นข้าวเจ้านะ 180 กรัมนะคะ ถ้าจะเอาสูตรนี้เนาะ ส่วนผสมตัวขนมนะ แป้งมันก็80 กรัม แป้งเท้ายายม่อม 2 ช้อนโต๊ะ ใครจะทำขายนะคะ แต่ว่าไม่ทำขายนะคะ <laughs> ไม่มีเวลาค่ะเพื่อนๆค่ะ ตามด้วยกะทิ 200 กรัม น้ำตาลปี๊บ 250 กรัม น้ำตาล ปี๊บ 250 กรัมใช่ไหม แล้วก็กะทิ 200 กรัม เท้ายายม่อม 2 ช้อนโต๊ะ แป้งเท้ายายม่อมนะ 2 ช้อนโต๊ะ ทวนหน่อยนะคะ แป้งมัน 80 กรัม แป้งข้าวเจ้า 180 กรัม แล้วก็น้ำ 700 มิลลิกรัมเหรอ มิลลิลิตรเหรอ น้ำ 700 มิลลิลิตร รวมใช้ปั่นใบเตยด้วย ใช้อะไรแทน ถ้วยตะไลได้บ้าง ขนมครกก็ได้ที่หยอดขนมครกก็ใช้ได้หรอ เขาใช้อะไรโน่ เอามาแทนถ้วยตะไลซะเลยอ่ะใคร เอามาใครเอาใบตองก็ได้ ใบตองเขายังเอามาทำไอ้นั่นได้เลยขนมตะโก้อะ ว่าซื้ออยู่ประจำค่ะ ถ้วยอะไรก็ได้ค่ะ เอามาประยุกต์ใช้ได้ ถาดก็ได้ถาดถ้วยเล็กๆค่ะที่ใส่ เอามาใช้ได้นะ ขนมถ้วยฟูก็ใช้ได้ เอามาประยุกต์ เนี่ยของป้าน่าจะเป็นถ้วยขนมถ้วยฟูค่ะ ทรงใช่เลยนะของคุณยาย ก็ตามนั้นเลยนะจ้าอร่อยอร่อยด้วยกันจ้า ตามนี้เลยจ้า บางคนเขาก็ใช้พิมพ์นะคะ พิมพ์สวยงามแบบอื่นนะคะมาประยุกต์ พิมพ์โคนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นรูปดอกไม้ดอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขนมบ้านนะคะขนมบ้านๆพลิกแพลงเอานะคะ จะใช้อะไรก็ได้ ก็กราบขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่มาทานขนมด้วยกัน ทานไปแล้ว2ถ้วย ทานไปแล้วนะคะ2ถ้วย 4 11 12 13 14เหรอ14ถ้วยอะทั้งหมด3แถว3แถวก็มี4 3คูณ4 4แถว3 4 12 14ถ้วยนะคะก็ทานไปแล้ว2ถ้วยนะคะ ไปแล้วจ้าขอทุกคนมีความสุขสุขกายสุขใจคิดดีทำดีพูดดีทำดีสิ่งดีๆก็จะตามมานะจ๊ะ เติบโตช่องของตัวเองไปในอนาคตข้างหน้ามีความสุขกายสุขใจทุกคนจ้า เงินทองไหลมาเต็มบ้านเลยนะจ้าทุกคน Love like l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 ove like.